นิมิตที่เกิดขึ้นจากผู้ปฏิบัติธรรมอย่างแท้จริง มิใช่สิ่งที่เกิดจากความอยากเด่นอยากดัง หรือความปรารถนาจะให้ใครเชื่อ แต่เป็นผลของจิตที่ค่อยๆ วางลงอย่างเป็นธรรมชาติ วางจากอัตตา วางจากความยึดมั่นในตัวตน และวางจากความต้องการจะควบคุมทุกสิ่งรอบตัว เมื่อใจไม่ดิ้นรน ไม่ไขว่คว้า และไม่แสวงหาการยอมรับจากใคร จิตเช่นนี้ย่อมเปิดกว้าง พร้อมรับรู้ความจริงของโลกตามที่มันเป็น เพื่อเติมพลังใจและจิตวิญญาณของคุณ หากคุณเห็นว่ามีประโยชน์ โปรดกดติดตามและสนับสนุนช่องของเรา การสนับสนุนของคุณคือแรงบันดาลใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานต่อไป หลวงตาเยื้อนเป็นตัวอย่างของพระผู้ปฏิบัติที่ดำเนินชีวิตเรียบง่าย สมถะ และไม่ยึดติดกับชื่อเสียงหรือคำสรรเสริญ ท่านไม่แสวงหาผู้ติดตาม ไม่สร้างภาพ และไม่หวั่นไหวต่อคำวิจารณ์ ไม่ว่าจะเป็นคำยกยอหรือคำติฉิน เพราะท่านรู้ดีว่า สิ่งเหล่านั้นล้วนเป็นเพียงเสียงของโลก ไม่ใช่สาระของการเดินบนทางธรรม เมื่อใจไม่ไหวตามเสียงเหล่านั้น ใจก็จะค่อยๆ กลับสู่ความนิ่งและความตรง ด้วยเหตุนี้ เมื่อนิมิตปรากฏขึ้นในจิตของผู้ปฏิบัติอย่างหลวงตาเยื้อน จึงมิใช่เรื่องน่าประหลาด หากมองจากสายตาของผู้ที่เข้าใจการภาวนาอย่างลึกซึ้ง เพราะจิตที่ผ่านการฝึกฝนมาอย่างยาวนาน ย่อมมีความละเอียดอ่อน สามารถรับรู้ความเปลี่ยนแปลงของเหตุปัจจัยได้ก่อน ที่ผลจะปรากฏอย่างชัดเจนในโลกภายนอก ในทางพระพุทธศาสนา จิตที่สงบตั้งมั่น เปรียบเสมือนผิวน้ำที่เรียบใส เมื่อไม่มีคลื่นแห่งความฟุ้งซ่านรบกวน สิ่งใดสะท้อนลงมาก็ย่อมปรากฏอย่างชัดเจน จิตที่สะอาด ปราศจากความโลภ ความโกรธ และความหลง ย่อมเห็นสิ่งต่างๆ ตามเหตุและผล ไม่บิดเบือนตามอารมณ์หรืออคติของตนเอง ภาพที่ปรากฏในนิมิตจึงไม่ใช่ภาพลวงตาที่เกิดจากความคิดปรุงแต่ง หากแต่เป็นการสะท้อนของกรรม กระแสของเหตุปัจจัย และความเปลี่ยนแปลงที่กำลังก่อตัวอยู่ในโลก เป็นเหมือนเงาของสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น หากเหตุยังคงดำเนินไปในทิศทางเดิม นิมิตจึงทำหน้าที่เป็นกระจก ไม่ใช่คำสั่งและไม่ใช่คำพิพากษา สิ่งสำคัญคือ หลวงตาเยื้อนไม่เคยอ้างว่านิมิตของตนคือคำพยากรณ์ที่ทุกคนต้องเชื่ออย่างงมงาย ท่านไม่เคยบังคับให้ใครเชื่อตาม และไม่เคยใช้มันเพื่อสร้างความหวาดกลัว ตรงกันข้าม ท่านมองนิมิตเหล่านี้เป็นเพียงสัญญาณเตือน ที่เกิดขึ้นเพื่อให้มนุษย์หันกลับมาดูใจตนเอง ว่ายังดำเนินชีวิตด้วยความประมาทหรือไม่ ยังหลงในอำนาจ ความโลภและความยึดมั่นมากเพียงใด ในสายตาของหลวงตาเยื้อน นิมิตไม่มีค่ามากไปกว่าการกระทำในปัจจุบัน เพราะแม้นิมิตจะบอกอะไรไว้ แต่หากมนุษย์รู้จักหยุด รู้จักวาง และรู้จักเปลี่ยนแปลงตนเอง เหตุย่อมเปลี่ยน และผลก็ย่อมเปลี่ยนตามไปด้วย นี่คือหัวใจของธรรมะที่ไม่ได้ผูกชีวิตไว้กับอนาคต แต่ชี้ให้กลับมาดูปัจจุบันอย่างมีสติ นิมิตใหญ่ที่กล่าวถึงมิได้เกิดขึ้นในช่วงที่จิตฟุ้งซ่าน อ่อนล้า หรือเต็มไปด้วยความคิดปรุงแต่ง หากแต่เกิดขึ้นในขณะจิตที่นิ่ง สงบ ลึก และอบเอาไปด้วยเมตตา จิตในภาวะเช่นนี้ไม่เร่งรีบ ไม่ดิ้นรน และไม่คาดหวัง เปรียบเสมือนผิวน้ำที่เรียบสนิท เมื่อไม่มีคลื่นแห่งอารมณ์และความฟุ้งซ่านรบกวน สิ่งใดที่สะท้อนลงมาก็ย่อมปรากฏอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมาและไม่บิดเบือนตามอคติของตนเอง
นี่คือเหตุผลที่ครูบาอาจารย์ในอดีตมักกล่าวไว้ว่า ของจริงไม่ต้องอธิบายมาก เพราะสิ่งที่เกิดจากจิตบริสุทธิ์ ไม่จำเป็นต้องใช้ถ้อยคำมากมายเพื่อโน้มน้าวหรือพิสูจน์ พลังของจิตเช่นนี้ สื่อสารด้วยความเงียบ เป็นความเงียบที่ไม่ว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความหมาย ผู้ที่ใจสงบย่อมสัมผัสได้ โดยไม่ต้องมีใครอธิบายให้เข้าใจ หลวงตาเยื้อนเองก็ไม่เคยอวดอ้างหรือนำเสนอนิมิตของตนในลักษณะที่ยิ่งใหญ่เกินจริง ท่านไม่เคยยกตนเองขึ้นเหนือผู้อื่น และไม่เคยใช้ประสบการณ์ภายในมาเป็นเครื่องมือสร้างศรัทธาแบบบีบบังคับ สิ่งที่ท่านทำมีเพียงการเล่าอย่างเรียบง่าย ด้วยน้ำเสียงสงบ และด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความห่วงใย สิ่งสำคัญอย่างยิ่งคือ หลวงตาเยื้อนไม่ได้นำเรื่องนิมิตมาเล่าเพื่อสร้างความหวาดกลัวให้ผู้คน ท่านไม่ได้พูดด้วยน้ำเสียงข่มขู่ ไม่ได้เร้าอารมณ์ และไม่ได้ชี้นำให้ผู้ฟังตื่นตระหนก ตรงกันข้าม คำเตือนของท่านเปี่ยมด้วยความเมตตา คล้ายผู้เฒ่าที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมามาก มองเห็นพายุอยู่ไกลๆ แล้วหันมาบอกลูกหลานด้วยเสียงเบาๆว่า เตรียมตัวเถิด คำว่าเตรียมตัวในที่นี้มิใช่การเตรียมใจเพื่อกลัว แต่เป็นการเตรียมใจเพื่อรู้เท่าทัน เพื่อไม่ประมาท และเพื่อไม่ใช้ชีวิตด้วยความหลงลืม ผู้เฒ่าเช่นนี้ไม่ได้ต้องการให้ใครตื่นตระหนกกับพายุ หากแต่ไม่อยากเห็นลูกหลานยืนอยู่กลางลมฝนโดยไม่รู้ตัว แน่นอนว่าเมื่อพูดถึงนิมิต ย่อมมีผู้ตั้งคำถามว่า สิ่งเหล่านี้เชื่อได้หรือไม่ ควรเชื่อมากน้อยเพียงใด แต่ในทางธรรมคำถามที่สำคัญยิ่งกว่านั้น ไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ หากคือคำถามที่หันกลับมาหาตนเองว่า เมื่อได้ฟังแล้ว ใจเราเป็นอย่างไร หากฟังแล้วใจฟุ้งซ่าน เต็มไปด้วยความกลัว ความกังวล และความยึดติดในรูปแบบ นั่นอาจหมายความว่าใจเรายังเกาะอยู่ที่เนื้อเรื่องมากกว่าที่จะเข้าถึงสาระ แต่หากฟังแล้วใจค่อยๆ นิ่งลง เกิดสติ เกิดความรู้ตัว และมองเห็นความไม่แน่นอนของชีวิตอย่างอ่อนโยน นั่นแสดงว่านิมิตนั้นได้ทำหน้าที่ของมันแล้วอย่างสมบูรณ์ ในมุมมองของหลวงตาเยื้อน นิมิตไม่ใช่เป้าหมาย แต่เป็นเพียงทางผ่าน เป้าหมายที่แท้จริง คือการที่ผู้ฟังหันกลับมาดูใจตนเอง ลดความประมาท และเพิ่มความเมตตาให้มากขึ้นในชีวิตประจำวัน หากสิ่งที่ได้ฟังทำให้เราพูดเบาลง ใจเย็นลง และให้อภัยง่ายขึ้น นั่นย่อมมีค่ามากกว่าการรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้า หลวงตาเยื้อนเคยกล่าวไว้อย่างเรียบง่ายว่า นิมิตก็เหมือนเงา ไม่ใช่ตัวจริง ตัวจริงคือการกระทำของเราในปัจจุบัน หากมนุษย์ยังคงโลภ โกรธ หลง แม้ไม่มีนิมิต ภัยก็ย่อมเกิด หากมนุษย์รู้จักละ รู้จักวาง แม้นิมิตใหญ่เพียงใด ก็ไม่อาจทำร้ายจิตที่ตั้งมั่นในธรรมได้ ในโลกยุคปัจจุบัน ผู้คนคุ้นชินกับข่าวร้าย คำเตือน และเสียงดังจากภายนอก จนหลงลืมการฟังเสียงเงียบจากภายใน นิมิตของหลวงตาเยื้อนจึงเปรียบเสมือนระฆังใบเล็กๆ ที่ดังขึ้นในใจผู้ฟังบางคน ไม่ได้ดังเพื่อโลกทั้งใบ แต่ดังพอให้ผู้ที่ยังมีศรัทธา หยุดเดิน หยุดคิด แล้วหันกลับมามองทางที่ตนกำลังเหยียบย่ำอยู่ สุดท้ายแล้ว นิมิตจะจริงหรือไม่อาจไม่สำคัญ เท่ากับสิ่งที่มันปลุกขึ้นมาในใจเรา หากมันทำให้เราระลึกถึงความไม่เที่ยง ความเปราะบางของอำนาจ ชื่อเสียง และชีวิต หากมันทำให้เราอ่อนลง เมตตามากขึ้น และประมาทน้อยลง นั่นก็เพียงพอแล้ว เพราะแก่นแท้ของธรรมะไม่ได้อยู่ที่การรู้อนาคต แต่อยู่ที่การรู้ใจในปัจจุบัน คำว่า เตือนแล้วไม่ฟังจะสาย หากฟังผิวเผิน อาจทำให้หลายคนรู้สึกหวาดกลัว ราวกับเป็นคำขู่หรือคำพิพากษา แต่ในสายตาของผู้เข้าใจธรรม คำเตือนนี้กลับเต็มไปด้วยความเมตตาอย่างลึกซึ้ง เพราะมันไม่ได้เกิดจากความโกรธ ไม่ได้เกิดจากความอยากควบคุมใคร หากแต่เกิดจากความห่วงใยของผู้ที่มองเห็นเหตุก่อนที่ผลจะปรากฏ
ในพระพุทธศาสนา กฎแห่งกรรมไม่ใช่สิ่งลึกลับ ไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่ใช่การลงโทษจากใครคนใดคนหนึ่ง กรรมคือการกระทำ เจตนาคือหัวใจ และผลย่อมเกิดขึ้นตามเหตุอย่างซื่อตรง หลวงตาเยื้อนจึงมักเตือนเสมอว่า กรรมไม่เคยเร่ง กรรมไม่เคยช้า แต่กรรมไม่เคยลืมใครเลยคำเตือนของท่านไม่ได้เจาะจงไปที่คนใดคนหนึ่ง หากแต่สะท้อนถึงพฤติกรรมของมนุษย์โดยรวม โดยเฉพาะในยุคที่ผู้คนเร่งรีบ แข่งขัน และหลงลืมการหยุดฟังเสียงของตนเอง หลายครั้งที่เราถูกเตือนแล้ว แต่เลือกจะไม่ฟัง เพราะคิดว่ายังไม่ถึงตาเรา เพราะคิดว่ายังมีเวลา หรือเพราะอัตตาบังตา จนทำให้เรามองไม่เห็นเหวที่อยู่ข้างหน้า จะสายในทางธรรมไม่ได้หมายถึงเวลาบนนาฬิกา แต่หมายถึงช่วงเวลาที่ใจยังมีโอกาสกลับตัว เมื่อใจแข็งกระด้าง ไม่รับฟัง ไม่สำนึก แม้โอกาสจะมาถึง ก็กลับมองไม่เห็น นี่คือความสายที่น่ากลัวกว่าสิ่งใด เพราะไม่ใช่สายเพราะโลก แต่สายเพราะใจเราเอง หลวงตาเยื้อนไม่เคยกล่าวว่า ผู้ที่ไม่ฟังจะต้องพบจุดจบอันเลวร้ายเสมอไป แต่ท่านชี้ให้เห็นอย่างอ่อนโยนว่า ทุกการเพิกเฉยต่อคำเตือน คือการเลือกเดินต่อบนเส้นทางเดิม หากเส้นทางนั้นเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง ผลที่ปลายทางก็ย่อมไม่ต่างจากเดิม ไม่ว่าจะเดินช้าหรือเดินเร็ว ในชีวิตของคนเราหลายครั้งความทุกข์ไม่ได้เกิดขึ้นทันที แต่มันค่อยๆสะสมอย่างเงียบงัน เหมือนน้ำที่หยดลงบนหิน วันแรกอาจไม่เห็นรอย แต่เมื่อเวลาผ่านไป หินที่แข็งแกร่งก็ยังสึกกร่อนได้ กรรมก็เช่นกัน เมื่อเราเพิกเฉยต่อคำเตือนเล็กๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า วันหนึ่งผลย่อมปรากฏโดยไม่ต้องประกาศล่วงหน้า คำว่า เตือนแล้วไม่ฟังจะสาย จึงไม่ใช่คำพิพากษา แต่เป็นกระจกสะท้อนสติว่าเรายังฟังอยู่หรือไม่ ยังอ่อนอยู่หรือเปล่า หรือใจเราเริ่มแข็งจนไม่ยอมรับอะไรอีกแล้ว หากยังฟังได้ แสดงว่ายังไม่สาย หากยังรู้สึกสะเทือนใจ แสดงว่ายังมีทางกลับ หลวงตาเยื้อนมักเน้นย้ำว่า การฟังธรรมไม่ได้วัดที่จำนวนครั้ง แต่วัดที่การเปลี่ยนแปลงของใจ บางคนฟังนับร้อยครั้ง แต่ใจไม่เคยขยับ ขณะที่บางคนฟังเพียงครั้งเดียว แต่ใจกลับอ่อนลง เมตตามากขึ้น และประมาทน้อยลง นี่คือผลของการฟังเป็น ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงดัง ข่าวแรง และอารมณ์รุนแรง คำเตือนที่มาจากความสงบ อาจฟังดูเบาเกินไป จนหลายคนเลือกจะมองข้าม แต่แท้จริงแล้ว เสียงที่เบาที่สุด มักเป็นเสียงที่จริงที่สุด เพราะมันไม่ได้พยายามเอาชนะใคร เพียงแต่อยู่ตรงนั้น รอให้ผู้ที่พร้อมจะฟัง หยุดและรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง สุดท้ายแล้วคำเตือนของหลวงตาเยื้อนไม่ได้เรียกร้องให้ใครต้องเชื่อ แต่เชื้อเชิญให้ทุกคนกลับมาดูใจตนเอง ว่าเรากำลังฟังอยู่ หรือกำลังดื้อเงียบ ว่าเรากำลังใช้ชีวิตด้วยสติ หรือปล่อยให้ความเคยชินพาเราไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ทิศทาง เมื่อได้ยินคำว่า สะเทือนแผ่นดิน ภาพแรกที่ผุดขึ้นในใจของผู้คนจำนวนมาก มักเป็นภาพของภัยพิบัติ ความเสียหาย หรือเหตุการณ์รุนแรงที่มองเห็นได้ด้วยตา แต่ในทางธรรมะคำว่าแผ่นดินสะเทือน อาจไม่ได้หมายถึงพื้นดินที่สั่นไหวเพียงอย่างเดียว หากหมายถึงฐานใจของผู้คนที่กำลังสั่นคลอนอย่างเงียบๆ โดยที่หลายคนไม่ทันสังเกต
หลวงตาเยื้อนเคยกล่าวไว้ว่า ภัยที่น่ากลัวที่สุด ไม่ใช่ภัยที่มาจากฟ้า จากดิน หรือจากธรรมชาติ แต่คือภัยที่เกิดจากใจมนุษย์เอง เมื่อใจเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ และความหลง แผ่นดินภายนอกอาจยังดูมั่นคง แต่แผ่นดินภายในกลับแตกร้าวไปแล้วโดยไม่รู้ตัว นิมิตที่สะเทือนแผ่นดินจึงอาจเป็นเพียงภาพสะท้อนของความไม่มั่นคงนี้ ในยุคที่โลกหมุนเร็ว ผู้คนถูกดึงดูดด้วยผลประโยชน์ ความสำเร็จ และภาพลักษณ์ภายนอก เรามักเผลอลืมถามใจตนเองว่า เรากำลังยืนอยู่บนพื้นฐานอะไร หากพื้นฐานนั้นคือความเห็นแก่ตัว การเอาเปรียบ หรือความประมาท แม้จะดูมั่นคงเพียงใด วันหนึ่งก็ย่อมสั่นคลอน เพราะไม่มีสิ่งใดตั้งอยู่ได้บนฐานที่ไม่ถูกต้อง
นิมิตสะเทือนแผ่นดินในทางธรรม จึงเป็นคำเตือนให้เราหันกลับมามองรากฐานของชีวิต ไม่ใช่เพื่อให้กลัวโลก แต่เพื่อให้เราถามตนเองว่า ใจเรายังมั่นคงอยู่หรือไม่ ศีลที่เราถือยังแน่นอยู่หรือเปล่า เมตตาที่เรามีต่อผู้อื่นยังจริง หรือเป็นเพียงคำพูด หลายครั้งที่โลกภายนอกวุ่นวาย ไม่ใช่เพราะเหตุการณ์ใหญ่โต แต่เพราะใจของผู้คนจำนวนมากพร้อมจะสั่นตามข่าว พร้อมจะโกรธตามคำยุ พร้อมจะเกลียดตามกระแส เมื่อใจไม่ตั้งมั่น แผ่นดินทั้งใบก็เหมือนจะสั่นไปพร้อมกัน ทั้งที่ความจริง สิ่งที่สั่นคือใจของเราเอง หลวงตาเยื้อนมองนิมิตเช่นนี้ด้วยสายตาที่สงบ ท่านไม่ได้ตีความว่าเป็นลางร้าย แต่เห็นมันเป็นเครื่องเตือนว่า มนุษย์กำลังห่างจากความเรียบง่าย ห่างจากธรรมชาติ และห่างจากความพอดี เมื่อใจไกลจากธรรม ความไม่สมดุลย่อมเกิดขึ้นทั้งในตัวบุคคล สังคม และโลกโดยรวม แผ่นดินในความหมายทางธรรมยังหมายถึงที่พึ่งของชีวิต หากใจไม่มีที่พึ่ง ไม่มีธรรมเป็นหลัก ต่อให้มีทรัพย์ มีอำนาจ หรือมีชื่อเสียงเพียงใด ก็ยังรู้สึกไม่มั่นคง เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งสั่นไหว ใจก็พร้อมจะล้มตาม นี่คือความเปราะบางที่นิมิตพยายามจะชี้ให้เห็น การฟังนิมิตสะเทือนแผ่นดิน จึงไม่ใช่เพื่อคาดเดาเหตุการณ์ภายนอก แต่เพื่อชวนให้เราหยุดและตั้งสติ ว่าเรากำลังสร้างแผ่นดินในใจให้มั่นคงหรือไม่ เราใช้ชีวิตด้วยความประมาทหรือด้วยความรู้ตัว เราปล่อยให้อารมณ์พาไป หรือเรายังพอมีสติพากลับมาอยู่กับปัจจุบัน ในทางกลับกัน หากใจมั่นคง แม้โลกภายนอกจะสั่นไหวเพียงใด ใจก็ยังยืนอยู่ได้ พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า ผู้มีสติย่อมไม่หวั่นไหวต่อโลกธรรม แม้สุขและทุกข์จะผลัดเปลี่ยนเข้ามา ใจก็ยังตั้งอยู่ในความรู้ตัว ไม่ถูกพัดพาไปกับกระแส
นิมิตที่สะเทือนแผ่นดินของหลวงตาเยื้อน จึงไม่ใช่เสียงฟ้าร้องที่น่ากลัว แต่เป็นเสียงเตือนเบาๆให้เรากลับมาสร้างฐานใจให้แน่น ด้วยศีล ด้วยสติ และด้วยเมตตา เพราะหากแผ่นดินภายในมั่นคงแล้ว แผ่นดินภายนอกจะสั่นเพียงใด ใจก็ยังสงบได้ เมื่อนิมิตเอ่ยถึงผู้นำประเทศ หลายคนอาจรู้สึกหวั่นใจ หรือเผลอคิดไปถึงตัวบุคคล ชื่อ ตำแหน่ง หรืออำนาจที่จับต้องได้ แต่ในสายตาของผู้ปฏิบัติธรรม นิมิตเช่นนี้ไม่ได้มีเจตนาจะชี้นิ้วกล่าวโทษใคร หากแต่เป็นกระจกเงาที่สะท้อนภาระของความรับผิดชอบที่มากขึ้น ตามระดับของอำนาจที่ถืออยู่ หลวงตาเยื้อนเคยกล่าวไว้อย่างเรียบง่ายว่า คนธรรมดาทำผิด ผลกระทบอาจหยุดอยู่แค่ตัวเองหรือคนรอบข้าง แต่เมื่อใดที่ผู้มีอำนาจทำผิด ผลนั้นย่อมแผ่กว้างออกไปโดยไม่ต้องตั้งใจ นี่ไม่ใช่การตัดสิน แต่คือกฎของเหตุและผลที่เป็นธรรมกับทุกคนอย่างเท่าเทียม ในพระพุทธศาสนา อำนาจไม่ใช่สิ่งเลวร้าย หากอำนาจนั้นตั้งอยู่บนศีล เมตตาและปัญญา ผู้นำที่มีธรรมย่อมเป็นที่พึ่งของผู้คน แต่หากอำนาจขาดธรรมแม้เพียงเล็กน้อย ความสั่นคลอนก็ย่อมเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะใจที่ไม่มั่นคง ย่อมพาโครงสร้างทั้งระบบให้เอนเอียงไปด้วย นิมิตที่เกี่ยวข้องกับผู้นำประเทศจึงไม่ใช่ลางร้าย แต่เป็นคำเตือนว่าตำแหน่งที่สูงขึ้นย่อมมาพร้อมกับภาระทางกรรมที่หนักขึ้นเช่นกัน ทุกคำพูด ทุกการตัดสินใจ ล้วนมีผลต่อชีวิตของผู้คนจำนวนมาก บางครั้งผลนั้นอาจไม่ปรากฏทันที แต่จะค่อยๆสะสมอยู่ในกระแสของสังคม หลวงตาเยื้อนมองผู้นำด้วยความเมตตา ไม่ใช่ด้วยความโกรธ ท่านเข้าใจดีว่าผู้ที่อยู่ในตำแหน่งสูง ย่อมแบกรับแรงกดดัน ความคาดหวัง และความขัดแย้งมากมาย หากขาดที่พึ่งทางใจ ขาดธรรมเป็นหลัก ใจก็อาจเหนื่อยล้า แข็งกระด้าง หรือหลงทางได้โดยไม่รู้ตัว
ในทางธรรม ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่ผู้ที่มีอำนาจเหนือผู้อื่น แต่คือผู้ที่สามารถนำใจตนเองได้ หากยังนำใจตนเองไม่ได้ อำนาจภายนอกก็ยิ่งกลายเป็นภาระหนัก นิมิตจึงเหมือนการเตือนว่า ก่อนจะนำพาใคร จงกลับมาดูใจตนเองก่อน ว่ายังตั้งมั่นอยู่ในความถูกต้องหรือไม่ นิมิตถึงผู้นำยังสะท้อนถึงความสัมพันธ์ระหว่างผู้นำกับประชาชน เพราะในทางหนึ่ง ผู้นำคือภาพสะท้อนของสังคม หากผู้คนยังเต็มไปด้วยความโกรธ ความแตกแยก และความไม่อดทน ผู้นำก็ย่อมต้องเผชิญกับแรงสั่นสะเทือนเหล่านั้นเช่นกัน การเปลี่ยนแปลงจึงไม่อาจเกิดจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเพียงลำพัง หลวงตาเยื้อนจึงไม่เคยเรียกร้องให้โทษผู้นำ แต่ชวนให้ทุกคนหันกลับมาดูบทบาทของตนเองว่า เราเป็นประชาชนที่มีสติหรือไม่ เราใช้คำพูดและการกระทำสร้างสันติ หรือเติมเชื้อให้ความขัดแย้ง การมีผู้นำที่ดี เริ่มต้นจากการมีใจที่ดีในทุกระดับของสังคม ในที่สุด นิมิตถึงผู้นำประเทศก็กลับมาที่ธรรมดาและเรียบง่าย นั่นคือความจริงที่ว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะสูงเพียงใด หากกระทำด้วยเจตนาบริสุทธิ์ ผลย่อมเป็นสุข หากกระทำด้วยความหลง ผลย่อมเป็นทุกข์ นี่ไม่ใช่คำขู่ แต่คือความยุติธรรมของธรรมชาติ หากผู้นำฟังคำเตือนนี้ด้วยใจที่เปิดกว้าง นิมิตย่อมกลายเป็นแสงสว่าง หากประชาชนฟังด้วยสติ นิมิตก็จะกลายเป็นบทเรียน และหากเราทุกคนฟังด้วยความอ่อนโยน นิมิตนั้นอาจไม่ต้องแสดงผลเป็นความสั่นคลอนใดๆเลย เพราะใจของผู้คนได้เริ่มตั้งมั่นในธรรมแล้ว ทุกยุคสมัยมีบททดสอบของตนเอง ไม่มีช่วงเวลาใดในประวัติศาสตร์ที่ปราศจากความเปลี่ยนแปลง เพียงแต่รูปแบบของบททดสอบนั้นแตกต่างกันไป ในยุคปัจจุบัน ภายใต้รัชกาลที่ สิบ หลวงตาเยื้อนมองว่านี่คือช่วงเวลาแห่งการทดสอบใจ มากกว่าการทดสอบพลังหรืออำนาจภายนอก เป็นยุคที่ไม่ได้ถามว่าใครแข็งแรงที่สุด แต่ถามว่าใครตั้งมั่นได้มากที่สุด การทดสอบในยุคนี้ไม่ได้มาในรูปของสงครามใหญ่ หรือความอดอยากรุนแรงเหมือนในอดีต แต่แฝงตัวมาอย่างแนบเนียน ผ่านข่าวสารที่หลั่งไหล ความคิดเห็นที่แตกต่าง ความเร่งรีบของชีวิต และความคาดหวังที่ถาโถมใส่ใจมนุษย์โดยไม่หยุดพัก ใจของผู้คนจึงถูกทดสอบทุกวันโดยไม่รู้ตัว หลวงตาเยื้อนเคยกล่าวว่า ยุคที่ข้อมูลมาก ใจจะเหนื่อยง่ายหากขาดสติ ยุคที่เสียงดัง ใจจะหลงง่ายหากขาดความนิ่ง และยุคที่ทุกคนอยากถูก ใจจะทุกข์ง่ายหากขาดความอ่อนโยน คำสอนนี้สะท้อนชัดในสังคมปัจจุบัน ที่ผู้คนถูกดึงให้เลือกข้าง ถูกเร่งให้ตัดสิน และถูกกระตุ้นให้รู้สึกตลอดเวลา จนลืมถามใจตนเองว่าเรายังสงบอยู่หรือไม่ รัชกาลที่ สิบ ในมุมมองทางธรรม จึงไม่ใช่เพียงช่วงเวลาแห่งการบริหารบ้านเมือง แต่เป็นช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้ภายในของผู้คนทั้งแผ่นดิน เป็นเวลาที่กรรมเก่ากำลังแสดงผล และกรรมใหม่กำลังถูกสร้างขึ้นพร้อมกันอย่างรวดเร็ว ใครที่ใช้ชีวิตด้วยความประมาท ใจก็จะถูกกระแสพัดพาไปไกลโดยไม่รู้ทิศทาง ในทางกลับกัน ผู้ที่รู้จักหยุด รู้จักฟัง และรู้จักวาง จะค้นพบว่าท่ามกลางความวุ่นวาย ยังมีพื้นที่แห่งความสงบซ่อนอยู่เสมอ ยุคนี้จึงไม่ใช่ยุคแห่งความมืด หากเป็นยุคที่แสงสว่างกับความมืดปรากฏชัดพร้อมกัน อยู่ที่ว่าใจของเราจะเลือกมองอะไร และยึดอะไรเป็นหลัก หลวงตาเยื้อนมองว่าการตื่นรู้ในยุคนี้ไม่ได้หมายถึงการรู้มากขึ้น แต่หมายถึงการรู้ทันใจตนเอง รู้ว่าเมื่อใดควรรับ เมื่อใดควรวาง เมื่อใดควรพูด และเมื่อใดควรเงียบ ความสามารถเช่นนี้ไม่อาจได้มาจากการเสพข้อมูล แต่เกิดจากการฝึกสติอย่างสม่ำเสมอ การทดสอบใจที่สำคัญที่สุดในยุคนี้ คือการอยู่ร่วมกับความแตกต่างโดยไม่แตกแยก อยู่กับความไม่แน่นอนโดยไม่หวาดกลัว และอยู่กับความเปลี่ยนแปลงโดยไม่สูญเสียความเมตตา หากใจเราทำได้เช่นนี้ ไม่ว่ายุคสมัยจะผันผวนเพียงใด ใจก็ยังคงเป็นที่พึ่งให้ตนเองและผู้อื่นได้
รัชกาลที่ สิบ จึงเป็นเหมือนกระจกบานใหญ่ที่สะท้อนให้เห็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนของผู้คนในแผ่นดินเดียวกัน ใครที่ยังยึดติดกับอดีตก็จะทุกข์ ใครที่กังวลกับอนาคตมากเกินไปก็จะฟุ้ง แต่ใครที่กลับมาอยู่กับปัจจุบัน จะพบว่าชีวิตยังมีทางเดินที่สงบและงดงาม หลวงตาเยื้อนมักเตือนว่า อย่าฝากความหวังทั้งหมดไว้กับใครหรือสิ่งใดภายนอก เพราะสิ่งเหล่านั้นล้วนไม่เที่ยง ที่พึ่งที่แท้จริงคือใจที่มีธรรม มีสติ และมีเมตตา ยุคใดก็ตาม หากผู้คนจำนวนมากกลับมาดูแลใจตนเอง แผ่นดินนั้นย่อมไม่ว่างเปล่าจากความหวัง ในที่สุด ยุคแห่งการทดสอบใจนี้ไม่ได้ต้องการผู้ชนะหรือผู้แพ้ แต่ต้องการผู้ที่ตื่น ตื่นจากความประมาท ตื่นจากความหลง และตื่นจากการโทษกันไปมา หากเราตื่นได้แม้เพียงคนเดียว ความสงบก็จะเริ่มแผ่ขยายออกไปอย่างเงียบๆ หลายคนเมื่อได้ยินคำว่า รู้ชะตา มักนึกถึงการล่วงรู้อนาคต การคาดเดาเหตุการณ์ หรือการเตรียมตัวรับมือกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แต่ในมุมมองของหลวงตาเยื้อน การรู้ชะตาที่แท้จริงไม่ได้เริ่มต้นจากภายนอก หากเริ่มต้นจากการรู้จักใจของตนเองในปัจจุบันขณะ ชะตาในทางธรรมไม่ใช่เส้นทางที่ถูกกำหนดตายตัว หากเป็นกระแสของเหตุและผลที่เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ตามการกระทำ เจตนา และสติของเราในแต่ละวัน หลวงตาเยื้อนจึงมักเตือนว่า ผู้ที่มัวแต่กลัวอนาคต มักลืมดูปัจจุบัน ทั้งที่ปัจจุบันนี่เอง คือจุดเดียวที่เราสามารถเปลี่ยนทิศทางของชะตาได้จริง นิมิต คำเตือน หรือเรื่องราวต่างๆที่เราได้ยิน ไม่ได้มีหน้าที่ทำให้ใจหดหู่หรือหวาดหวั่น แต่มีหน้าที่ปลุกให้ใจตื่น ให้เห็นความไม่แน่นอนของชีวิต และชวนให้เรากลับมาถามตนเองว่า วันนี้เราใช้ชีวิตด้วยความประมาท หรือด้วยความรู้ตัว หากเรายังมีสติ แม้อนาคตจะไม่แน่นอน ใจก็ยังสงบได้ หลวงตาเยื้อนสอนว่า คนที่กลัวชะตามักเป็นคนที่ยังไม่รู้จักใจตนเอง เพราะเมื่อใจไม่มีที่พึ่งก็ต้องมองหาที่พึ่งจากสิ่งภายนอก แต่คนที่ฝึกใจจนรู้จักวาง จะค่อยๆเข้าใจว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ใจที่ตั้งมั่นในธรรมย่อมไม่แตกสลายง่ายๆ การรู้ชะตาในความหมายนี้จึงไม่ใช่การรู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น แต่คือการรู้ว่าหากสิ่งใดเกิดขึ้น ใจเราจะรับมืออย่างไร เราจะตอบสนองด้วยความโกรธ ความกลัว หรือด้วยสติและเมตตา เพราะผลลัพธ์ของชีวิตไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุการณ์เพียงอย่างเดียว แต่ขึ้นอยู่กับใจที่เผชิญเหตุการณ์นั้นเป็นสำคัญ ในโลกที่เต็มไปด้วยข่าวร้าย คำทำนาย และเสียงเตือนจากทุกทิศทาง ใจของผู้คนอ่อนล้าได้ง่าย หลวงตาเยื้อนจึงเน้นย้ำเสมอว่า อย่าปล่อยให้ใจแบกรับทุกเรื่องของโลกไว้ทั้งหมด เราไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่าง ไม่จำเป็นต้องตอบสนองทุกกระแส แต่จำเป็นต้องรักษาใจให้สงบ เพราะใจที่สงบคือปัญญาที่กำลังทำงาน เมื่อใจสงบ เราจะเริ่มมองเห็นว่า หลายสิ่งที่เคยกลัว แท้จริงแล้วไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด และหลายสิ่งที่เคยยึดก็ไม่จำเป็นต้องแบกต่อไป ชะตาที่หนักในอดีตอาจเริ่มเบาลงได้ เมื่อใจเราอ่อนลง และยอมปล่อยวางความดื้อรั้นของตนเอง หลวงตาเยื้อนมักกล่าวว่า ชะตาของคนเราไม่ได้เปลี่ยนเพราะฟ้าเปลี่ยน แต่เปลี่ยนเพราะใจเปลี่ยน เมื่อใจหยุดโทษ หยุดเปรียบเทียบ และหยุดดิ้นรนเกินจำเป็น ชีวิตก็จะค่อยๆกลับเข้าสู่ความพอดี แม้ปัญหาจะยังอยู่ แต่ใจจะไม่จมอยู่ในปัญหานั้นตลอดเวลา การกลับมาดูตนเองจึงเป็นของขวัญที่นิมิตและคำเตือน มอบให้เราอย่างเงียบๆ ไม่ได้บังคับ ไม่ได้เร่งรัด เพียงแต่อยู่ตรงนั้น รอให้ผู้ที่พร้อมจะฟัง หยุดและหันกลับมา หากวันนี้เราฟังแล้วรู้สึกใจเบาลง นั่นแสดงว่าเราเข้าใกล้แก่นของธรรมมากขึ้นแล้ว
ในที่สุด การรู้ชะตาที่ดีที่สุด ไม่ใช่การรู้ล่วงหน้า แต่คือการรู้ว่าทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้ และไม่มีอะไรควรค่าแก่การยึดจนทำร้ายใจตนเอง หากเรายอมรับความจริงข้อนี้ได้ ใจก็จะค่อยๆสงบ โดยไม่ต้องพยายามมากนัก นิมิตอาจผ่านไป ข่าวอาจเปลี่ยน ผู้นำอาจผลัดเปลี่ยน แต่สิ่งเดียวที่อยู่กับเราทุกลมหายใจ คือใจของเราเอง หากเราดูแลใจนี้ให้ดี มีสติ มีเมตตา และมีความอ่อนโยนต่อชีวิต ชะตาใด ๆ ก็ไม่อาจทำให้ใจเราหวั่นไหวเกินจำเป็นได้
บทเรียนจากนิมิตและคำเตือน พาใจกลับสู่ความสงบ เรื่องราวทั้งหมดที่เราได้ฟัง ไม่ว่าจะเป็นนิมิต คำเตือน หรือเหตุการณ์ใด ๆ ล้วนไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อทำให้เราหวาดกลัว หากแต่เป็นการชวนให้เราหยุดและกลับมามองใจของตนเองอย่างซื่อสัตย์ ชีวิตมนุษย์ไม่แน่นอน อำนาจ ชื่อเสียง และความมั่นคงภายนอก ล้วนเปลี่ยนแปลงได้เสมอ สิ่งเดียวที่เราดูแลได้จริงคือ ใจในปัจจุบันขณะ หากเราฟังแล้วเกิดสติ รู้จักลดความโลภ ลดความโกรธ และลดความหลงแม้เพียงเล็กน้อย นั่นก็ถือว่าเราไม่ได้ฟังเสียเปล่า การรู้ชะตาไม่ใช่การรู้อนาคต แต่คือการรู้ว่าวันนี้เราควรใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท มีเมตตาต่อตนเองและผู้อื่นมากขึ้นเพียงใด ในโลกที่วุ่นวาย การได้มีพื้นที่เล็กๆสำหรับฟังธรรม ฟังข้อคิด และพักใจคือบุญอย่างหนึ่ง หากเนื้อหาเหล่านี้ช่วยให้คุณใจสงบ นอนหลับสบาย หรือมองชีวิตเบาขึ้น ขอเชิญร่วมเป็นกำลังใจให้ช่องนี้ ด้วยการกดติดตาม กดถูกใจ หรือแบ่งปันให้ผู้ที่คุณห่วงใย เพื่อให้ธรรมะอ่อนโยนเหล่านี้ได้เดินทางไปถึงหัวใจของใครอีกหลายคน